บอกเลยว่าไม่สำคัญแต่มันต้องมี ควรทำควรเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ย้ำเลยนะว่าสำคัญมากแล้ว
Le'marine.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Le'marine นะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาบอกสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หรือว่าแม่ค้าออนไลน์คนไหนอยากจะนำไปปรับใช้เนี่ย ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะหากิจกรรมฆ่าเวลาใช่ไหม เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็มีแม่ค้าออนไลน์มือใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะ วันนี้เราก็เลยมีเทคนิคดีๆมาฝากสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หรือว่าใครจะนำไปปรับใช้ก็ได้นะคะ ซึ่งเทคนิคแรกนะคะ เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆ และทุกคนควรทำนะทุกคน ถ้าใครอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่ามีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยควรทำนั่นก็คือการสร้างตัวตนให้คนรู้จักนั่นเองค่ะ การสร้างตัวตนคืออะไรนะคะ ก็คือการนำตัวเองเนี่ยไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วทำให้คนรู้จักเรามากๆ ซึ่งมันสำคัญมากนะทุกคนสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ ทุกคนก็หันมาสั่งของบนออนไลน์กันหมดแล้วใช่ไหมไม่มีใครกล้าออกบ้านไปซื้อของหรอกนะจุดๆเนี้ยบอกเลยเพราะว่าเราก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกัน คนก็จะเริ่มมาใช้ออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ แบบเลื่อนฟีดไปนอนไม่หลับก็กดสั่งของ ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการเริ่มเป็นแม่ค้าออนไลน์ การสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำได้ช่องทางไหนบ้าง โอ้โห ตอนนี้มีแสนล้านช่องทางที่จะทำให้เราขายของได้นะคะทุกคน ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่น Facebook สามารถทำเป็นเพจได้นะ แล้วก็ TikTok ตอนนี้มาดังมาก เพราะว่าคนทั่วโลกหันมาเล่น TikTok กันหมดแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้ว่าดังมากแล้วควรมีช่อง TikTok ไว้ 1 ช่องนะคะ หรือว่าหลายๆช่องก็ได้เอาไว้ขายของ หรือว่ารับรีวิว มี IG สามารถทำรีวิวแล้วก็ไปโพสต์ลงใน IG ได้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีอะไรอีก Alibaba อะไรเยอะแยะเลยทุกคน Lazada Shopee โอ้โห แม้กระทั่ง YouTube นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้มันมีหลายช่องทางมากทุกคน สามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ การสร้างตัวตนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการทำให้คนรู้จักเราถ้าพูดภาษาคนปกติทั่วไปก็คือ ถ้าเราดังคนก็จะมาซื้ออะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่าดาราใช้สินค้าตัวไหนเราก็อยากจะใช้ตามถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเป็นคนดังในสังคมออนไลน์แล้วเราจะขายของได้ อันนี้คือเทคนิคแรกเลย แล้วมันสำคัญมาก ย้ำเลยนะว่าสำคัญมาก แล้วก็ควรทำควรเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าใครกำลังลังเลอยู่เนี่ย มันจะช้าแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมีแม่ค้าออนไลน์มือใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย อย่าช้าแล้วก็อย่าลังเลที่จะลงมือทำนะคะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการขายจุดเด่นของสินค้าของเรา แม่ค้าออนไลน์มือใหม่รู้หรือยังว่าสินค้าของเรามีจุดเด่นด้านไหน บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองใช้เลยทุกคนนะแบบรับสินค้ามาแต่ไม่เคยลองใช้เลยแล้วเราจะขายได้ยังไง เรารู้ได้ไงว่าสินค้าของเรามีดีด้านไหน สามารถช่วยรักษาอะไรได้บ้าง เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามา เขามีปัญหาในแต่ละด้านและอยากให้เราช่วยแก้ปัญหาถูกต้องไหมว่าสินค้าของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่า เขาสามารถมั่นใจได้หรือเปล่าว่าสินค้าของเราเนี่ยดีจริง ใช้ได้จริง ไม่ใช่ใช้แล้วหน้าพัง หรือว่าใช้แล้วเกิดผลเสียอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องขายจุดเด่นของสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลองใช้ก่อน แล้วก็เก็บรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในตัวเรามากขึ้นด้วย ยังไม่พอนะคะ ในการที่เราลองใช้สินค้าของเราเองเนี่ย ก็สามารถทำให้เรารู้จักสินค้าของเราดีมากขึ้นด้วย แล้วก็สามารถตอบลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะ ส่วนข้อที่3เนี่ยบอกเลยว่าไม่สำคัญแต่มันต้องมีนะคะ มันอาจจะเป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆหรือว่าองค์ประกอบใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้านะคะ เทคนิคนั้นก็คือการรีวิวค่ะ ซึ่งการรีวิวเนี่ยควรเก็บรีวิวของตัวเองเป็นหลักนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเราส่งของไปให้คนนั้นใช้คนนี้ใช้แล้วเก็บรีวิวจากเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้ลูกค้ามั่นใจจริง แต่ว่าการที่เราทำแบบนั้นนะลูกค้าจะเข้าใจว่าเราอาจจะจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าการรีวิวจากตัวเองเนี่ยจากตัวเรานี่แหละ มันเป็นการรีวิวที่ดีที่สุด สามารถทำให้ลูกค้าเชื่อถือและเชื่อมั่นในแบรนด์เรา ในตัวเราแล้วก็ในสินค้าของเราด้วยนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ แบรนด์ไหนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ ควรเก็บรีวิวตั้งแต่เนิ่นๆ จนถึงตอนนี้อาจจะดีที่สุดค่ะ แล้วเราก็อยากจะฝากแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะว่าควรทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ ไม่ควรทำแล้วก็ทิ้งห่างไว้ 2-3 วัน แล้วก็ไปทำโพสต์อีกทีนึง มันไม่มีความน่าเชื่อถือ มันทำให้ดูว่าเราไม่ใส่ใจในแบรนด์ของเรา ไม่ใส่ใจในสินค้าของเรา ซึ่งเราควรทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขยันทำบ่อยๆนะคะ ไม่มีลูกค้าไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็โปรโมทแบรนด์เรา โปรโมทสินค้า ปูทางให้เข้ากับลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะหันมามองเราเองค่ะ ถ้าแบรนด์เรามีความน่าเชื่อถือมากพอนะคะ แล้วถ้าใครดูคลิปนี้จบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย